สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีเช้าวันอังคารนะครับ วันอังคารที่วันนี้ดูท้องฟ้าแจ่มใสนะครับแดดออก แดดสว่างจ้าแต่เช้านะครับ น่าจะเป็นนิมิตหมายอันดีนะครับในวันนี้ ซึ่งหลายวันที่ผ่านมานะครับมันก็ไม่แทบจะไม่เห็นแสง อาทิตย์เลยนะครับไม่เห็นแสงแดดเลย ฝนตกเที่ยวตกทั้งวันเลยนะครับ แล้วก็ทาง เหตุการณ์ชายแดนก็โอ้โหระงมไปหมดเนาะ ทางเราก็ได้ส่งกำลังใจไป นะ ซื้อสิ่งของของใช้อาหารมาม่าปลากระป๋อง พวกน้ำพวกอะไรไปรวมๆเป็นปัจจัยไป ในนามของชาวบ้านนะครับแล้วก็แอดมินเอง กลุ่มศิษย์ศรัทธารักบารมีหลวงปู่ทิมก็ร่วมด้วยช่วยกันส่งไปนะครับ แล้วก็ล่าสุดมีการเจรจา ตกลงกันนะครับ ที่มาเลเซียเป็นเจ้าภาพ ครับ เป็นตัวกลางนะครับในนามของประธานอาเซียน ก็ จบลงด้วยการ ทั้งสองฝ่ายหยุดยิงนะครับในเวลา เที่ยงคืนตรงนะ แล้วก็ข่าวเมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหทั้งวันทั้งคืนว่าอย่างนั้น แม้กระทั่งถึงห้านาทีสุดท้ายเลยนะครับผม ก็ข่าวข่าวก็ลองติดตามกันดูก็ ขอเป็นกำลังใจแล้วก็ขอบพระคุณกราบงามๆเลยนะครับกราบขอบพระคุณในหัวหัวจิตหัวใจ นะครับของความเป็นไทยของเรา นะครับก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นทั้งสองประเทศนั่นแหละ แต่มันเป็นอย่างนี้ก็มีสาเหตุหลายอย่างก็ว่ากันไปตามนั้น นะครับกราบขอบพระคุณนะครับแล้วก็ส่งกำลังใจกันต่อไปนะครับ วันนี้จะมีการประชุมอะไรเราก็ติดตามกันไปเนาะ ครับวันนี้ก็กลุ่ม ศิษย์ศรัทธารักบารมีหลวงปู่ทิมทาง Facebook ด้วยอะไรด้วยนะทาง YouTube สะออนดอนทีวี นะ ก็ขอแสดงความไว้อาลัยด้วยนะครับกับ แสดงความเสียใจด้วยกับครอบครัวผู้สูญเสีย นะครับมีช่องทางใดที่เราจะช่วยได้ก็ว่ากันไปอีกนะครับเดี๋ยวว่ากันเอา คราวนี้มงคลที่เห็นอยู่ตรงนี้มันเป็นประเภทเครื่องรางนะครับทุกคน เป็นประคำร้อยแปด ทำไมต้องเอามาให้ดูประคำร้อยแปดก็ไม่ค่อย มีไม่ค่อยมีคนพูดถึงเท่าไหร่นักนะครับประคำร้อยแปด สังเกตนะครับที่จะเอามาให้ดูในวันนี้นั้นนะครับมันก็มีหลายยุคหลายวาระเหมือนกันนะครับ หลายยุคหลายวาระนะครับอันนี้อันนี้จะเป็น ยุคของอัมพันธ์นะครับนะ อัมพันธ์ที่มียางนาเคลือบนะครับนะเขาเรียกอัมพันธ์นะครับมันจะเป็นเนื้อดิน เนื้อดินเป็นส่วนใหญ่ส่วนนำแล้วก็เคลือบด้วย พวกยางนาเคลือบด้วยกับ เคลือบด้วยชันเคลือบด้วยรักนะครับ นี่ครับก็ สภาพลูกเขาจะใหญ่ๆหน่อยนะครับเปรียบเทียบกับ นี่ครับเปรียบเทียบกัน ลูกเขาจะใหญ่กว่านะครับลูกเขาจะโตกว่า นี่นะครับ ก็หายากนะครับกลุ่มนี้ก็ พี่ชายแล้วก็หลายๆท่านก็มีครอบครอง มาแชร์มาแบ่งมาปันกันนี่นะ ได้มาเอามาศึกษากันครับ ก็มี หลายเส้นนะหลายเส้นเอาไว้ให้ดูนะคนรุ่นหลังได้เห็นกันนะครับนี่จะเป็นแบบนี้นะครับลักษณะเขาจะเป็น ประคำร้อยแปดนะครับทุกคนประคำร้อยแปดเดี๋ยวส่วนท้ายเดี๋ยวให้ดูส่วนท้าย นี่ ดูส่วนท้ายเขานะครับโอ้โห นี่ครับอันนี้เป็นร้อยแปดเนาะนี่ครับเขาจะมาเชื่อมกันสาม สามทางแบบนี้ ดูดิ นี่ครับดูของโบราณนะ นี่ร้อยแปดนะครับ แล้วก็มานับนะครับนี่ต่อมาอีกไม่ใช่น้อยๆนะครับนี่นะ นี่ต่อจากชุดเชื่อมนี้แล้วยังยาวยาวยาวออกมาอีกนะครับไม่ใช่น้อยๆนะครับดูของโบราณนะ นี่ครับ ยาวมานี่นับมาได้เท่าไหร่เนี่ยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดลูกอะครับ นี่เลยยาวออกมาจากตรงเนี้ยยี่สิบเจ็ดลูกนะครับเนี่ยเนี่ย ยาวมาจากตรงเนี้ยนับนับได้ยี่สิบเจ็ดลูกนะครับนี่นับได้ยี่สิบเจ็ดลูก นี่ของโบราณเขาทำเขาทำอย่างนี้เนาะ มันน่าจะยังไง น่าจะยาวเกินไปหรือเปล่าก็เลยทิ้งอย่างนี้ แต่อันนี้ไม่รู้เท่าไหร่นะแต่น่าจะร้อยแปดแหละ ร้อยแปดร้อยแปดน่าจะร้อยแปด น่าจะร้อยแปดลองดูลองดู เราเริ่มนับจากตรงนี้ใช่ไหมเมื่อกี้นี่ ลืมไปแล้วนี่ นับจากตรงนี้หรือเปล่า เดี๋ยวนะครับหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่นะนับจากตรงนี้ยี่สิบแปดนะครับ ยี่สิบแปดแล้วเรามานับดูว่ามันจะเท่าไหร่ตรงเนี้ย ยี่สิบแปดนะครับนี่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสี่ สามห้า นี่สามห้าก็เจ็ดสิบเนาะทุกคนเนาะ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกกับยี่สิบแปดเท่าไหร่ทุกคน อ่าร้อยแปดเอ้า เจ็ดสิบหกกับยี่สิบแปดเอาสี่มันร้อยสี่นะทุกคนมันร้อยสี่มันนับได้ร้อยได้ได้ร้อยสี่ ผมนับได้ร้อยสี่ไม่ใช่ร้อยแปด อืม นับได้ร้อยสี่นะครับนับได้ร้อยสี่ไม่ครบร้อยแปดนั่นเอง อากาศเปลี่ยนอากาศเปลี่ยนทุกคน นับได้ร้อยสี่นะครับ เดี๋ยวนับทวนอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็มันจะเป็นลูกใหญ่กว่านะครับทุกคน อาจจะนับผิดหรือเปล่าเดี๋ยวนับใหม่นะ เดี๋ยวนับใหม่ขออนุญาตนับใหม่แล้วกันเนาะ หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบสามเอ็ด สามสองสามสามสามสี่สามห้า สามห้าก็เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบหกครับชัดเจนนะครับเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกนะครับเดี๋ยวมีอีกเส้นเดี๋ยวจะนับเทียบกันเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกครับเจ็ดสิบหกถูกต้องนับสองรอบแล้วเจ็ดสิบหกเดี๋ยวมานับตัวนี้ก่อน นะ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบสี่ก็ยี่สิบแปดนะครับยี่สิบแปดรวมแล้วก็ร้อยสี่นะครับไม่เป็นไม่ถึงร้อยแปด เป็นตัวใหญ่ครับเดี๋ยวมีเส้นเดี๋ยวจะลองนับดูนะครับ เอาเล่าให้กันฟังว่าครั้นี้เขาจะเรียกอำพันครับ จะเคลือบด้วยยางนาแล้วก็ลงชาติลงรักนะครับลูกใหญ่กว่า แล้วก็จะมาเป็น ตัวนี้นะครับตัวนี้ลักษณะใกล้กันนะครับ พัฒนาการของเขาก็จะมีก็จะมีเล็กๆออกมาแบบนี้นะครับแต่ไม่เยอะนะแต่ไม่เยอะออกมาเท่าไหร่หนึ่ง หนึ่งสองสามแปดเหมือนกันครับหนึ่งสอง สามสี่ แปดลูกนะแปดลูกไม่ใช่แปดคู่ แปดลูกครับ แล้วก็จะยาวไปแบบนี้นะครับอันนี้น่าจะร้อยแปด นับไหมลองนับดูเนาะ อันนี้นับเท่าไหร่หนึ่งนับหมดเลยหนึ่ง สองสาม สี่ตัวนี้มีสี่คู่ อ่ะมานับตัวนี้นะครับนับหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสาม สามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ด สี่แปดสี่เก้าห้าสิบหนึ่งร้อยร้อยแปดอันนี้ครบนะครับนะ อันนี้ได้ห้าสิบคู่ก็หนึ่งร้อยนะครับแล้วก็ร้อยแปดตัวท้ายนะครับ นะแสดงว่าส่วนนี้ไปเนี่ยหนึ่งร้อยลูกนะครับหนึ่งร้อยลูกลงเข้ามานี่แปดก็เป็นร้อยแปดนะครับ อ่า ลูกเขาจะเล็กกว่านะครับอืม แล้วทีนี้วาระการสร้างมันก็ดูได้หลายอย่างนี่ดูไซส์ครับนี่ไซส์เขาจะใหญ่ ก่อนนะครับนี่ก่อนนี่หลังนะครับนะนี่หลัง อันนี้น่าจะอยู่ในช่วง สองพัน ห้าร้อยแปด มานี้นะครับนะ นี่ครับเขาจะเริ่มผ่านยุค ผ่านยุค สองพันหนึ่งร้อยสาม มาแล้วยุคดินตัวนั้นทำไม่ได้มันทำยากเพราะมันแตกนะครับผมเคยเอามาแบ่งเพื่อนๆเขาเขาจะไม่แข็งแรงไงครับเขาจะเจาะรูแบบนี้แล้วก็ร้อยแตกแตกนะครับผม แล้วก็วาระต่อมาหนึ่ง สอง หนึ่ง สามมันก็จะเป็นชุดนี้ครับ ดูครับใกล้กันนะครับแต่ว่าก็จะมีไซส์ มีสีสันของของ บอลนะครับ ต่างกันนะครับนี่ครับความเข้ม ต่างกันหน่อยนะครับ รูปลักษณ์ไซส์ก็ใกล้เคียงกันครับมีเล็กบ้างใหญ่บ้างสลับกันไปตามนี้นะครับเพราะเป็นลักษณะการปั้นมือ นะครับไม่ใช่ของโรงงานครับลูกแต่ละลูกไม่เท่ากันหรอกนี่ครับ ลูกแต่ละลูกจะไม่เท่ากันนะ เป็นการลักษณะปั้นมือนะครับ ร้อยแปดนะครับลักษณะอันนี้ก็ยังมีเหมือนเดิมอยู่นะครับ แปดลูกนะครับนี่ แปดลูกนะครับ นี่ครับแปดลูกครับแล้วก็ จากชุดนี้ไปนะครับลักษณะเดียวกัน เป็นแบบเดียวกันอยู่แต่คราวนี้ แอดมินเอามาจะเอานี้มาให้ดูนะครับวันนี้นะ เป็นลักษณะ ของเก่าเดี๋ยวผมยกลงนะ มันได้มามันมันเป็นลักษณะแบบว่าเขาไม่ได้ร้อยนะครับทุกคน เนี่ยครับ เขา เขาไม่ได้ร้อยนะครับชุดนี้นะ เพราะอะไรครับเพราะมันแตกมันขาดอาจจะร้อยมาแต่ว่ามันอาจจะขาดเชือกขาดก็ได้นะ เป็นเชือกขาดแล้วก็หลุดๆมาเป็นก้อนแบบนี้นะครับเยอะเลยนะครับผม อันนี้เมื่อแอดมินส่องดูแล้วนะครับ เมื่อเปรียบเทียบไซส์ ยิ่งอันนี้อันนี้อันนี้ยิ่งยิ่งใหญ่กว่ากันเยอะเลย นี่ใหญ่กว่ากันเยอะเลย มาดูยุคนี้ก็ยังใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับผม นี่ครับยังใหญ่กว่า แล้วก็ตัวยุควาระที่เป็นคำๆกว่าก็ยังใหญ่กว่านะครับใหญ่กว่ามากๆอาจจะมีช่วง เห็นลูกท้ายๆลูกลูกท้ายนี่นี่นี่ลูกนี้สูสีกันหน่อยลูกท้ายนะครับ ลูกที่อยู่ตอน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 ท้ายนะครับไหนอีกอันนึง นี่ครับนี่ตอนท้ายๆเนี่ยใกล้กันหน่อย นี่ตอนท้ายนะครับนะ เดี๋ยวดูอีกอันนึง นี่นี่ตอนท้ายของอีกเส้นหนึ่งตอนท้ายช่วงนี้นะ ช่วงรอยข้อนี่นะ นี่ครับรอยข้อนะ ช่วงรอยต่อแปดอันเนี่ย นี่ครับขนาดเขาอาจจะเล็กหน่อยนี่เห็นไหม อืมอันนี้ใกล้เคียงกันอยู่ใกล้เคียงกันอยู่ แต่ลูกหลักๆนะเล็ก ลูกหลักๆเล็กใหญ่กว่ากันเยอะเลยนะครับนี่ขนาดนี้ก็ยังเล็กอยู่นะ หาชิ้นใหญ่ๆนี่ชิ้นใหญ่ๆก็ยังเล็กอยู่นะครับเล็กอยู่เล็กอยู่ เอาเอามาให้ดูนะครับแล้วก็มาดูครับ ตัวนี้สีบอลจะเป็นบอลทา ทาโบสถ์ทาองค์พระนะครับที่เราคุ้นเลยนะครับนี่นะ บอลตัวนี้นะครับ และที่สำคัญครับ ที่สำคัญนะครับผมว่าหายากก็แล้วกันนะ ที่สำคัญนะครับเขาเขาเป็นดินเป็นผงวิเศษนะครับทุกคนมันต่อเนื่องกันเพราะว่าตัวนี้มันจะเป็นอยู่ใน วาระ สองพันห้าร้อยสาม นะครับ เขาจะเป็นผงวิเศษนะครับทุกคนนะครับ นะผงวิเศษที่อมชมพูมีสีขาวอมชมพูอมเหลืองเนี่ย เขาเป็นผงวิเศษนะครับทุกคนเขาเป็นผงวิเศษนะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เมื่อก่อนนะ ในการทำเนี่ยมันต้อง ต้องเป็นที่สุดนะครับดูครับ มันจะคนละเนื้อกับที่ผมเอาให้ดูเมื่อสักครู่นี้ทั้งทั้งเป็นอัมพันธ์ทั้ง ตัวนั้นนะครับ นี่ครับเป็นผงวิเศษเลยนะครับเป็นประคำเป็นรูปประคำที่เขาเอาไว้ห้อยมันจะมีประคำอยู่สองอย่างนะครับในยุคนั้นอ่ะมันจะมีข้อมือด้วยนะครับ ข้อมีข้อมือนี่จะนับดูน่าจะมีสิบสองนะที่ผมเคยเห็นนะเคยนับนะสิบสองแต่เดี๋ยวนี้มัน ตัวอย่างมันหมดไปแล้วนะครับของผมนะ มีสิบสองอันนะใส่สลับใส่ข้อมือ นะครับน่าจะผมก็เคยบอกว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสิบสองราศีถ้าเลขสิบสองนะครับผม นี่ครับเป็นผงวิเศษนะครับผงวิเศษผงพุทธคุณผงปัทมังนะครับที่ เหลือจากการ อาจจะใช้คำว่าเหลือไม่ใช่ไม่ถูกต้องนักนะครับอาจจะเขาก็มาทำอันนี้แหละนะทำเป็น ตัวประดับนี้ด้วยแหละแล้วก็ทำเป็นองค์พระนะครับเนื้อพวกนี้ครับเนื้อเนื้อพวกนี้ นะเนี่ยเนื้อพวกนี้แหละที่ที่เคย ทำคลิปให้ดูแล้วเนื้อเดียวกันนะครับผม วาระ สองพันห้าร้อยสาม เพราะฉะนั้นก็ถือว่า เจอของดีนะครับเจอของดีนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ วันนี้นะครับ ก็นำเสนอเรื่องราวว่ามันมีพวกนี้อยู่นะครับนะมันมีแบบนี้เนื้อหาแบบนี้ที่มาที่ไปแบบนี้ให้เราได้ศึกษา ตามร่องตามรอย ในการพัฒนาการสร้างอยู่นะครับนี่ของดีเลยนะครับ มงคลดีๆเลยนะครับสายมวลสายชัดเจนมากๆนะครับเอาละก็เอามาเล่าสู่กันฟัง นะครับนะ นี่เลย ฝาก กดไลค์กดแชร์กันไปด้วยนะครับในเหตุการณ์เรื่องราวข้อมูลแบบนี้นะครับเอาหวังว่าคงจะมีประโยชน์มีสาระบ้างไม่มากก็น้อย นะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยเด้อ นะครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับลูกประคำ สองพันห้าร้อยสาม นะครับผงวิเศษ ทั้งห้าชนิดห้าอย่างนะครับสุดยอดเลย นะครับพร้อมกับชุดเครื่องรางพวกนี้ก็มีการพัฒนาการการสร้างเรื่อยมานะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นพวกนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกหลายอย่างอยู่นะครับที่ ผมยังไม่ได้เอาเอาเอามานำเสนอกันนะครับในชุดของเครื่องรางนะครับ เคนครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับวันนี้ขอบพระคุณมากมายบุญรักษาทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ